อยากประสบความสำเร็จเร็วต้องเรียนรู้แบบนี้นะคะ หลายคนรู้สึกวนเวียนอยู่กับสิ่งที่คุณทำมานานและคุณยังไม่ไปไหนสักทีเหมือนมัน move on เป็นวงกลมใช่ไหมคะ จริงๆแล้วอะเทคนิคง่ายมากๆเลยป๊อปเดตจะมาแชร์ว่า ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จข้อแรกคือคุณหาไอดอลของคุณก่อน คุณหาคนที่เขาประสบความสำเร็จในสายงานที่คุณอยากจะทำมีในทุกสายงานมันมีคนที่เขาทำแล้วเขาสำเร็จไปก่อนอยู่แล้ว คุณแค่หาให้เจอว่ามีไหม ถ้าเจอแล้ว step ถัดไปคือคุณแค่ต้องไปดูว่าเขาทำยังไง เขาทำแบบไหน เขาเดินงานวางแผนงานหรือเขาทำแบบไหนชีวิตเขาทำแบบไหน เขาถึงประสบความสำเร็จเร็ว แต่ถ้าคุณอยากจะเร็วกว่าเขาบ๊อบบอกเลยง่ายมาก ก็คือคุณก็แค่ไปดูว่าเขาทำอะไร แล้วคุณก็ไปทำตามแบบที่เขาทำ เรียนรู้จากคนที่เขาประสบความสำเร็จไปก่อน เพื่อที่คุณจะไม่ต้องลองผิด คุณจะได้ลองถูกอย่างเดียว แล้วคุณก็แค่ลงมือทำตามแบบเท่านั้นเอง คุณอาจจะเร็วกว่าเขาก็ได้ เพราะคุณไม่ต้องลองผิด เราแค่ลองถูกเท่านั้น เขายังต้องไปลองถูกลองผิดลองผิดลองถูกมาตั้งหลายปีถูกไหมคะ หน้าที่ของคุณง่ายที่สุดคือหาคนที่เป็นต้นแบบของคุณแล้วคุณก็ทำตามเขา ถ้ามันไม่มีเลยคือไม่มีใครมาบอกวิธีให้คุณแกะเลยคุณก็ไปตามหาแล้วก็ไปลงเลย ไปเรียนไปเอาสูตรมา เอาเงินซื้อเวลาของคุณเข้าไป แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น คุณซื้อประสบการณ์รับรองว่าไม่มีการขาดทุนแน่นอนค่ะ ไม่มีใครมาขายประสบการณ์ให้คุณง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากได้ความสำเร็จนั้นเร็วขึ้น สิ่งจำเป็นคือคุณต้องซื้อประสบการณ์ของคนสำเร็จเข้ามาแล้วคุณจะไปได้ไวมาก เพราะคุณไม่ต้องลองผิด คุณมีหน้าที่คือทำตามทางที่ถูกต้องเท่านั้น วิธีที่มันถูกคุณเดิน ถ้าคุณอยากเร็วคุณก็วิ่ง ถ้าคุณยังวิ่งไม่ทัน คุณก็วิ่งสี่คูณร้อยไปเลย มันจะเร็วขึ้นค่ะ รับรองว่ายังไงแล้วเนี่ย การติด speed ความสำเร็จของคุณมันไวกว่าที่คุณนั่งงมและ move on เป็นวงกลมแน่นอน และเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย